มาอธิบายความสงสัยที่ผมพูดเอาไว้ในคลิป TikTok ก่อนหน้านี้ ว่าสิ่งที่เป็นไปไม่ได้สองเรื่อง หรือจริงๆแล้วแทบจะเป็นไปไม่ได้ อย่างนี้ดีกว่า นะครับ สองเรื่องนั่นก็คือเท้ง จะได้เป็นแคนดิเดตนายกปี 70 นะครับ เรื่องที่สอง ก้าวไกลจะแลนสไลด์มีสสเกิน 250 ในการเลือกตั้งปี 70 สองเรื่องนี้ต้องบอกว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้หรือจะพูดว่าเป็นไปไม่ได้เลย ก็น่าจะได้ ทั้งนี้อ้าวอธิบายทีละเรื่อง เรื่องแรกก่อน คำว่าแลนสไลด์ของก้าวไกลเนี่ย หรือจะมีสสเกิน250เนี่ย แทบเป็นไปไม่ได้ ต้องเข้าใจโครงสร้าง ฐานผู้เลือกตั้งในประเทศไทยก่อนนะครับเพราะแต่ละพรรคเนี่ยเขาก็มีฐาน ผู้เลือกตั้ง หรือฐานเสียงของเขาเนี่ย ว่ากันไปแตกต่างกันไปนะครับภูมิใจไทยเขาก็มี นะครับเพื่อไทยเขาก็มี แน่นอน พรรคประชาชนนี่เขาก็คงจะมีก็คือฐานเสียงเก่า ของก้าวไกลนั่นเอง แต่นอกจากฐานเสียงของแต่ละพรรคแล้วปัจจุบันนี้ เนื่องจากมีการแบ่งแยกประชาชนออกเป็นสองฝั่ง ฐานเสียงของแต่ละฝ่าย ก็มี นั่นก็คือฐานเสียงฝ่ายอนุรักษ์ นะฮะแล้วก็ฐานเสียงฝ่ายก้าวหน้า ซึ่งเมื่อก่อนนี้นะครับเพื่อไทยสามารถทำแลนสไลด์ได้หลายครั้ง มีสสเกิน250เนี่ยไม่ใช่เรื่องยาก เพราะในเวลานั้นฐานเสียงของฝ่ายประชาธิปไตยนั้นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แต่ถึงกระนั้นล่ะครับ การจะทำให้ถึง300ยังยากเลย นะครับส่วนใหญ่ก็ประมาณ250นะสมัยคุณยิ่งลักษณ์ก็270ใช่ไหมเกือบประมาณนั้น ก็แค่นั้นแหละครับ นะครับจะให้เหมือน377สมัยคุณทักษิณนั้นน่ะ นะครับตอนนั้นเนี่ยฐานเสียงมันไม่ได้แบ่งออกเป็นสองฝั่ง เขาเรียกว่าประชาชนไทยเหนียวแน่นเป็นหนึ่งเดียวรวมกับพรรคต่างๆเนี่ยเข้ามารวมกันเป็นพรรคเพื่อไทยเป็นเพียงพรรคเดียวนะตอนนั้น377ก็ทำได้ นะเนื่องจากว่าฐานเสียงเนี่ยนะครับแบ่งออกเป็นสองฝั่งแบบนี้ นะและเพื่อไทยที่เคยทำแลนสไลด์ได้ก็เพราะว่าฐานเสียงฝ่ายประชาธิปไตยฝั่งนี้ เป็นอันหนึ่งอันเดียวเลือกพรรคเดียวกันหมด ก็สามารถทำแลนสไลด์ได้ ส่วนปัจจุบันนี้นะครับอย่าว่าแต่ก้าวไกล อย่าว่าแต่พรรคใหม่พรรคประชาชนเลย เพื่อไทยวันนี้จะทำแลนสไลด์ก็ลำบาก เพราะอะไรครับฐานเสียงฝ่ายก้าวหน้าวันนี้ มีก้าวไกลเนี่ยแหละครับมาแบ่งออกไปเสียครึ่งหนึ่งแล้ว เสียส่วนหนึ่งแล้วว่างั้นนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อแบ่งแบบนี้ครับ ไอการที่จะแลนสไลด์เหมือนเพื่อไทยในสมัยก่อนเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ยาก หรือ มีโอกาสน้อยมาก ที่จะเกิดขึ้นได้ ทีนี้เมื่อ นะครับ ไม่มีพรรคใดสามารถจะคว้า250ขึ้นได้เนี่ย นั่นก็แปลว่าต่อไปในอนาคตนี้ถ้าฐานเสียงอย่างนี้ ยังมีก้าวไกลยังมีเพื่อไทยแบ่งฐานเสียงกันเองแบบนี้ ในอนาคตรัฐบาลที่เกิดขึ้นจะต้องเป็นรัฐบาลผสม ไอ้ที่แบบว่าจะแลนสไลด์เป็นรัฐบาลพรรคเดียวเนี่ยอย่างที่ก้าวไกลเขาโม้เนี่ย มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้น้อยมากหรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ดังนั้นเมื่อเป็นรัฐบาลผสม แน่นอนแล้วครับ ก็ต้องอยู่ที่ว่าพรรคไหนสามารถไปรวมพรรคอื่นๆเข้ามาได้มากกว่ากัน ทีนี้ปัญหาอยู่ที่ว่าก้าวไกลรวมกับใครไม่ได้ เขาถึงต้องประกาศนี่แหละครับ ภารกิจ Mission Impossible ก็คือจะต้องเป็นรัฐบาลพรรคเดียวให้ได้ที่เขาต้องประกาศอย่างนี้เพราะเขารวมกับพรรคอื่นไม่ได้การจะเป็นรัฐบาลนั้น ก็ต้องเป็นรัฐบาลพรรคเดียวเท่านั้น ดังนั้นจากเหตุผลที่พูดมาตั้งแต่เมื่อกี้นี้จนถึงตรงนี้นะครับท่านผู้ฟังเรียบเรียงกันให้ดี ก็คงจะพอมองเห็นแล้วว่าโอกาสที่ก้าวไกลจะเป็นรัฐบาลนั้น แทบจะเป็นศูนย์เพราะรวมกับพรรคอื่นไม่ได้ ทีนี้เรื่องตาเท้ง ที่บอกเท้งเนี่ยไม่มีทางจะได้เป็น เอาละแคนดิเดตนายกก็พอ ไม่ต้องถึงขนาดนายกเพราะนายกนี่เป็นไม่ได้อยู่แล้วเมื่อพรรคประชาชนเนี่ยเขาไม่มีทางได้เป็นรัฐบาลเท้งยังไงก็ไม่มีทางได้เป็นนายกนี่หนึ่งเปลาะ แต่เอาแค่ว่าแคนดิเดตนายกปี 70 เท้งจะได้เป็นไหมก่อนดีกว่า ทำไมผมถึงบอกว่าโอกาสที่เท้งจะได้เป็นแคนดิเดตนายกปี 70 เนี่ยมันน้อยเต็มที หรือแทบจะไม่มีเลยเนี่ย เพราะว่าเท้ง คือ1ใน44สสนะที่ ไปยกมือแก้ไขมาตรา 112 นะ ซึ่ง ตอนนี้คดีความอยู่ที่ปปช.มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญถึง2ครั้งว่าการกระทำนี้ นะครับมันเป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบัน เป็นการล้มล้างการปกครอง คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กรตอนนี้ปปช.รับคำวินิจฉัยทั้ง2ครั้งเนี่ย เอาไว้เป็นหลักฐานแล้ว ทีนี้ถามว่า44คนเนี่ยมีโอกาสจะโดนมากน้อยแค่ไหน ก็เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าการแก้ไขมาตรา 112 นั้นแท้จริงแล้วคือการ ลดสถานะของพระมหากษัตริย์ นะ112 แต่เดิมอยู่ในหมวด ความมั่นคง นะครับเพราะว่าเราเนี่ยถือเสาหลัก3เสาเป็นความมั่นคงของชาติก็อยู่บนธงชาติท่านก็ดูเอา แดงขาวน้ำเงิน นะชาติพระมหากษัตริย์ศาสนา นะเสาหลัก ของประเทศเรา นะยึดถือกันมานานตั้งแต่มีธงชาติไทยว่างั้นเนอะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเมื่อแก้112อย่างที่ว่านะ เขาบอกเขาไม่ได้ยกเลิกหรอกเขาแก้ไข แต่เป็นการแก้ไขโดยการยกเลิกมาตรา112 <laughs> ในหมวดความมั่นคงแล้วไปเขียนใหม่อยู่ในหมวดหมิ่นประมาท นะบุคคลธรรมดา นะหลักการทั้งหลายเหมือนหมิ่นประมาททุกบุคคลธรรมดาทั้งหมดครับ ตั้งแต่ต้องฟ้องร้องเองเป็นคดีระหว่างบุคคลกับบุคคลไม่ใช่สถาบันกับบุคคล หรือว่ารัฐกับบุคคลอีกต่อไป นะครับก็ต้องให้สำนักราชวังฟ้องเอง แล้วมีการยอมความกันได้ โทษก็ว่าไปหนักเบา ทั้งหมดทั้งปวงนี่นะครับโดยนิตินัยเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แต่โดยพฤตินัยมันเห็นชัดเจนว่า มีความพยายามจะลดสถานะพระมหากษัตริย์ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเช่นนั้น นะครับ คดีความที่บอกว่า จะต้องถูกตัดสิทธิ์ นะการเมืองตลอดชีวิต นั่นคือ ข้อหาผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง ซึ่งข้อ5กับข้อ6เนี่ยเขาระบุเอาไว้ว่า นักการเมือง นะครับ จะต้อง พิทักษ์ปกป้อง นะครับสถาบันพระมหากษัตริย์ นี่คือข้อ6นะ ส่วนข้อ5นี่รู้สึกว่าจะต้องทำรงไว้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะด้วย ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข แต่แค่ข้อ6ข้อเดียวเนี่ย พิทักษ์ รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่คุณไปแก้ นะไปยกมือสนับสนุนการแก้ไข นะมาตรา112ลดสถานะพระมหากษัตริย์จากสถาบันหลักของชาติให้ลงมาเหมือนหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดาเอาแค่นี้ ผมก็ว่าไม่รอดแล้ว แต่สำหรับนายเท้งเนี่ยปรากฏว่ามีพฤติกรรมนอกจากการแก้ไขมาตรา112ด้วยไม่ใช่พฤติกรรมแค่สสแต่มีการเคลื่อนไหวใน Facebook นะครับเรื่องของการยกเลิกมาตรา112มีการขู่ประชาชนว่าถ้าไม่ให้แก้ก็ยกเลิกอะไรประมาณนี้ สององค์ประกอบนี้รวมกัน ผมคิดว่าตาเท้งไม่น่ารอดเพราะฉะนั้นอายุความของตาเท้งเนี่ยมันก็มีแค่ไม่น่าจะเกินปี68เพราะตอนนี้ปปช.สอบสวนไปแล้วอีกไม่นานก็คงจะยื่นศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองก็จะตัดสินศาลเดียว ดังนั้นไม่น่าจะเกินปี68นั่นแหละครับที่ผมบอกว่าตาเท้งไม่มีโอกาสจะได้เป็นแม้แต่แคนดิเดตนายกในปี70